อุตส่าห์เบ็ดมาว่าสิมาเอาก็ได้
ให้กูได้ซีกวันนี้กูก็จะได้ซีกโพซีก
<laughs> ปาดพี่น้องดอกนี้คักแท้นะ โอ้ โอ้ยหมานอีกแล้วครับผมหมานอีกแล้ว อันนี้จะเป็น พี่น้องเห็ดอันละโงกเหลือง ป๊าบโอ้ โอ้ โหพี่น้องปุ่น ตรงนี้ได้สอง โอ้ย เห็ดละโงกเหลืองครับผมนะ ในสองดอกนะครับผม
เป็นอย่างนี้นะลุงเติ้ง
สิเหลือเอียนหนึ่งนะ
เดี๋ยวนี่
อ๋อคือตาดีแท้ หมานเดี๋ยวเต็มกระตาเลยของเรานะโอ้
ได้สองเสียง
ห่านโอ้ยเหยียบตัวนี้ก็ได้
อ๋อ เหยียบเห็ดระบบ
เหยียบหมดเห็ดโอ้ย
โอ้ยสิได้บ่ขึ้นมาก่อนเลยเนาะ
ไข่สวยๆ โอ้ยโห โอ้ย ก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับพรานหมีนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาหาเห็ดระโงกนะผมอยู่ที่ป่าบ้านผมเองนะผม ตอนนี้กำลังออกนะครับ โอ้โหชาวบ้านก็ กำลังเดินหานะครับ โอ้ โอ้ ไข่ ไข่ วันนี้เราก็ได้ไข่
เราได้เสียกนะ ได้สองเสียก
ได้เลย
มีสอง
เอา
สี
โอ้ก็เหรอคักเนาะบ่เอาโซดอกบานนะ
โบ
ก็อย่าดอกเขาเอาก็ได้
พูดไปห้าคนเลย
ดอกนี้บ่ที่เจ้าหาว่านี่นะ
ตอนนี้เราว่านี้นะ
สปอเพิ่นเด้งเด้งขึ้นไปเนาะ
เอาบอกหนุ่มแล้วเด่นเด่นขึ้นไป ตรงนี้เลย
โอ้ยหมานอีกแล้วครับผมหมานอีกแล้ว อันนี้จะเป็นเห็ดระโงกแดงนะพวกเอ้ยเห็ดระโงกเหลืองนะครับผม โอ้ย จริงๆเขาต้องตัดอันตีมันออกนะแต่ว่าผมไม่ได้ตัดนะครับ นี่ ก็หาเลาะๆตรงบริเวณนี้นะครับผม มันก็จะออกเป็นกระจุกกระจุกนะครับบางทีมันก็จะออกเป็นหมู่นะครับผม ก็ค่อยๆหานะครับ ก็แยกทางกับชาวบ้านนะครับผมชาวบ้านก็จะอยู่อีกฝั่งนู้นนะครับผม ผมก็มาคนเดียวนะครับผม ก็ หาด่านหน้ากันไปนะครับ ถ้าหมานก็ได้นะผม ปาดพี่น้อง ดอกนี้คักแท้นะ โอ้ เห็นแล้ว ดอกเดียว เก็บโฮมกันไปซื้อๆ ชาวบ้านก็กำลังตามกันลงมานะครับผม กำลังเสวนากันอยู่ว่าจะไปตรงบริเวณไหนนะครับ
อยู่ที่หอทางโรงพยาบาลเขาเลย เอากูเลยพี่ เบิร์ดกับเบิร์ด เว้าอยู่หูปติ โอ้ก็ไปเว้าดอกหุ้ยหมูเมทางรถมาทางไหน ไปติ๊กเลย โอ้ยหูปติถึงว่าต้องมาทั้งมัน โอ้ละโอ้
ป่าตรงบริเวณที่เดินมาตรงบริเวณนี้ค่อนข้างจะรกมากแล้วผมเป็นป่ารกทึบนะครับผมตอนนี้ก็คือกำลังจะ หาทางไปอีก โหภูหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะไปหาเห็ดนะครับ แต่ว่าทางไปนะครับผมเดี๋ยว จะให้ดูนะครับ ป่าที่เขียว แล้วก็อุดมสมบูรณ์นะครับแถมรกด้วยนะครับนี่ เห็ดก็จะออกตรงบริเวณ เลาะๆนี้ขึ้นไปนะครับผม รกมาก คนละคักแล้ว ดอกหนึ่งแล้วก็อยู่แต่ปู้อีกฝั่งพุทธอีก ปลากระต่าเวลา อันนี้จะเป็นในช่วงเช้าๆนะครับผม ที่ได้สำหรับวันนี้นะครับผม นี่โอ้ยจะอ่อนเนี่ยปูนะพี่น้องปูเห็ดนะ นะ นี่ครับผม เอาเสร็จปุ๊บก็ต้องตัดตีนนะครับผมอันนี้ผม ค่าถือกล้องนะผมก็เลย บริตัดตีนเฮ็ดนะครับผมนะตัวนี้ก็ได้นี่ นี่จะเป็นเห็ดระโงกเหลืองนะครับผม โอ้ยผู้พี่น้องผู้ไข่หน่วยนี้ก็ได้ ไปครับผมไปหาต่อมันหมานครับผมมื้อนี้ หาเลาะๆเฮ็ดนะครับผม โอ้ยทรงคือสิเห็นอีแล้วเนาะ โอ้ยบ่แม่นเนาะครับผม หาตะมาสบ่ หาตะมา โอ้ หาตะมาคือกัน หาเอิ้นเอาคนอยู่ อุตส่าห์เบ็ดมาว่าสิมาเอาก็ได้
ให้กูได้ซีกวันนี้กูก็จะได้ซีกโคซีกมึงมาเคิงกระต้าแล้ว
<laughs> โอ้ยดอกบาน โอ้ย เห็นอยู่สนะ
อ๋อกูกำลังที่เอาอยู่กัน มันโดดมาสู่ฉันเด้อ
บ่สวยก็เอา ดอกบานพี่น้อง เนาะ คนละบานล่ะ เนาะ แบบนี้สิผมก็สิเอาเท่าตีนมันนะหรือว่าจังใดเนาะนี่ สะอ่อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ผมก็อ้อมหมดแล้วครับดอกบานนะเหลือแต่ซ้ำนี้ละ อันนี้ก็น่าจะเอาตีนมันพร้อมนะครับ ก็หาเลาะๆบริเวณแถวนี้ละ
ว่าแล้วมันอื่นเหมือนกันผูกว่าถุงบุญก็อยู่ผูก
<laughs>
บ่มีอย่างไปหาเอาแต่ดอกบาน
เก็บ
ไปยงผีหมอ
โอ้หมานด้วย ดอกนี้ก็สวยอยู่นะครับผม ลูมออกขี้ดินเอานะครับผม ไปหาต่อครับผมมานี่ พี่น้องเห็ดอันละโงกเหลือง ป๊าบผู้ โอ้ ผู้พี่น้องปุ่น โอ้ยเสียดายมากบ่ทันครับผมมันเท่ามันอยากเท่าแล้วฮะ โอ้ย แบบนี้กินได้อยู่นะครับแต่ว่าผมก็จะเอาแต่ตีนมันนะครับผม นี่ เอาแต่ตีนมันเมื่อแกง เพราะว่ายังไงตีนมันก็ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นดอกจังสิกะ ขาเมื่อสิจังสิเอานะครับผมมันบานจังสิ โอ้อันนี้ก็เท่า อันนี้ก็เท่าครับผมนะ เหือสู้น้อยเดี๋ยวก็ล้มแล้ว
โอ้ยสิได้บ่ขึ้นมาก่อนนี่เนาะ
ไข่สวยๆ โอ้ยผม
เออแล้วได้ดอก
โอ้ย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 ไข่สวยๆไข่สวยๆ ไข่สวยๆไข่สวยๆครับผม บทนี้ก็ได้นะ
ว่าดานหามันหมูมันนาน
ได้3ดอกบอนนี่
มันท้องเห็นแล้วลงท้อง
ก็มันเท่าเนาะ ดิได้เลยดิ
ดอกเดียว
โอ้เท่าโอ้เท่า
เท้ามันเท้ายังวะ มันบ่มีหมู
กระปะพี่เด้เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อันนี้ยังติ๊กอันนี้ได้เครื่องกระต้าเลย
ไข่เต็ก หนูจะได้เครื่องกระต่าแล้วนะนี่เห็ดของหนูเป็นแบบนี้แหละสวยมาก
โอ้ <laughs> ส่งโลเลย โอ
เอ้ยมือวันนี้
้
โอ๊ยมันเท่าแล้วนี่
ก็ละหมานเนาะเอ้ย
นี่แต่เห็ดเท่าอันนี้ก็เท่าแล
นอน้เท่าแล้วอันไหม
ว โบมันเท่าโบ
<laughs> โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนี่
เอาเซนี่
โอ้ย จองเด้อบริเวณนี้นะ
เอารถเด้อ ความก็เด้อเก๋เบิ่งเนี่ยเด้อ
<laughs>
เก๋เบิ่งเนี่ยเด้อ ไม่เห็นดอกนี้ก็ต้องเก๋ได้ แล้วมันปลาหลูอยู่น้ำหมูอัน
อ๋อมันตัวหรูเนาะ น่ะโอ้เด้ปลาหรูอีหลี ขี่คือสะเห็ดพอนี่เนาะ เหมือนจะมีแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาตอนใหม่บัดนี้ มีแต่ดอกเท่านะครับผมเฮ็ดก็ได้ วันนี้ก็หมานแต่เห็ดเท่า ไปครับผมเดี๋ยวเจ้าไปหานะครับเขาจะหาหมดแล้ว อ๋อเห็ดเท่าเนาะนะ บ่มีไข่มันนะบ่
เป็นอย่างนี้นะลุงเติ้ง
สิละเอียดนึงนะ
เดี๋ยวนี่
อ๋อคือตาดีแท้ หมานเดี๋ยวเต็มกระตาเลยของเรานะโอ้
ได้สองเขียด
ห่านโอ้ยเหยียบตัวนี้ก็ได้
อ๋อเก็บเห็ดระบบ
<laughs> เหยียบหมดเหตุโอ้ย
ฮะ
โอ้นั่นได้สวยบานนี้
โอ้ สวยคือกันได้เลย
ก็หมานดีแท้ทางนั้นนะ
เอาปลาดอนได้จ้ะ
บ่เห็นนะ ตรงนี้ได้สอง โอ้ย โอ้ย ดอกงามๆเลยครับผมวางค่อยๆนะนี่ หมานอยู่หมานอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปลงคลองลงคลองเลยลงกระตา ไปหาต่อครับผมวันนี้ ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับผม ก็มาตั้งแต่ดึกนะครับผมเพื่อ สิมาฮอดนะครับก็ บริมีเฉพาะกลุ่มที่พวกผมมาหานะครับผมก็จะมีคนที่มาก้านกลางคืนด้วยนะครับผม ก็หลายคนอยู่นะครับ เต็มหัวภู หาเลยเบิ่งหรือว่าหามันมีนะ <laughs> มาโฮมเบิ่งเห็ดเท่า
เห็นเฮ็ดแล้วก็ลงมาโบ
เห็ดละโงกเหลืองครับผมนะ ในสองดอกนะครับผมตรงบริเวณนี้ จีบจีบจีบ โอ้โอ้โอ้ย ไปจีบเอาเห็ดกันบัดนี้ พูนพี่น้องเห็ดนะ โคนอีหลีแล้วจะตั้งหลายดอก
ไปสั่งกันได้กัน
เนาะ
คนสั่งได้กัน
มันว่าเอาเห็ดบานได้บ่
เอามันบ่ได้เลย
กูว่านี่จีตุ่ม
หมาเนาะ
บ่เราสิบ่ได้
กินข้าวลงไป
บ่กินข้าวลงไปรูน้อยหินน้อยหินจีตุ่ม
นี่สัตว์นี่
นอนลงไปไหมแหละ
ยางมานี่ยางรถเขา
แมงเขาเด่น
เออเขาห่อโลกท้องเขาแล้วผูก
อ๋ออันนี้งามปู
อย่างกับไว้ใส่จักด้า
เลอะขนาด
แล้วก็ไปได้อยู่มุงปุ๊
ไหนล้าง